สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดครับ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ไม่ได้ไปทำงานนะครับ วันนี้ตะวาครับ เลิกงานมานะครับ เห็นเปิ้นลุกสวนลุกดอยมาครับ เห็นได้เห็ดไข่ห่านมาครับผม วันนี้วันหยุดนะครับ ผมว่าจะไปเซาะเห็ดไข่ห่านครับผม นะ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ วันนี้ครับ หมวกครับ ลืมบ่ได้ครับ นี่รองเท้าบูท กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว และนี่ครับ เข้าป่าเข้าดอยขาดบ่ได้นะครับ ยากันยุงนะครับผม ไป เฮาไปกันดีกว่าครับ ขี่รถเครื่องไปครับ อันนี้ถังครับ เอาใส่เห็ดครับ นี่ขาดบ่ได้ น้ำ มีดครับผม ปู๊น เดี๋ยวเฮาจะไปกันตี้ดอยแก่นมืดๆหลังปู๊นนะครับ ครับ เจอเห็ดไข่เหลืองครับ เพียบเลยนะครับ นี่ขึ้นไปนี่ครับ เป็นแถวเลยครับ โอ้ เห็ดไข่เหลืองนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่ามันบ่มีเห็ดพิษอื่นนะครับ ที่มีลักษณะสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ นี่ลงไปข้างล่างอีกครับ แต่ค่อนข้างบานไปหมดแล้วนะครับ โอ้ย ครับ เจอครับ นี่ครับ นี่เห็ดไข่ห่านนะครับ ดูใหญ่ก่อครับ โอ้ย เดี๋ยวต้องเอามีดแซะครับ นี่ นี่นะครับ แต่แบบไข่เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าออกมาแบบนี้นะครับ ผมจะดึงมาทั้งโคนมันนะครับ แล้วดูว่ามีร่องรอยของหนอนหรือว่าแมลงกินก่อครับ นี่ครับ ถ้ามีอย่างอี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็นี่ครับ อย่าลืมครับ ปลายใบเป็นรูปหวีนะครับ เนี่ย นี่มีร่องรอยโดนแมลงกินนะครับ ครับ แบบนี้ปลอดภัยนะครับ มาตังหลังครับ โอ้ อันนี้เจอบานแล้ว เนี่ยนะครับ เห็ดไข่ห่านที่กินได้นะครับ เนี่ย ดู ถ้าอันบานนี่ดูง่ายครับ นี่ครับ ปลายใบเป็นรูปหวีนะครับ แล้วลำต้นนะครับ เห็นนะครับ เวลาเราบีบแล้วมันจะก๋วงนะครับ มันจะก๋วงตรงในคล้ายๆหลอดนะครับ คล้ายๆหลอดดูดเนาะ เวลาเราบีบนะครับ เนี่ย ถ้าแบบนี้ครับ ปลอดภัยครับ สามารถนำไปกินได้นะครับ นี่ครับ เดินหามาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ ผมบ่ได้เข้าไปหาในเขตป่าสงวนหรืออุทยานนะครับ นี่ครับ แนวเขตป่าชุมชนนะครับ เดี๋ยวอย่ามาดราม่ากันแหมนะครับ ไป ลุยเซาะเห็ดต่อดีกว่าครับ โอ้โห มาเจอแบบนี้อีกแล้วครับ โอ้โห เยอะแยะ เยอะแยะ โอ้ นี่ครับ อ๋อ นี่ นะครับ ที่เอามาวางนี่ คือเดี๋ยวผมจะเอามีดปาดเอาตี๋นมันออกนะครับ นี่ครับ ตี๋นที่มันเป็นหนอนเนี่ยครับ ที่หนอนกินนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ถ้าผมมาเก็บเห็ดไข่ห่านชนิดสีแบบนี้นะครับ สีครีมหรือสีขาวนะครับ ถ้าเป็นไข่นะครับ คือหมวกมันยังบ่ได้แทงออกมานะครับ ผมจะบ่เก็บเลยนะครับ เพราะว่าผมบ่ชัวร์ครับ เพราะว่าเราบ่ได้เห็นไอ้ปลายใบที่เป็นหวีนะครับ ไอ้ที่มันเป็นไข่ยังอยู่ในไข่นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยให้มันแตกหมวกขึ้นมาแล้วค่อยมาเก็บนะครับ โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เก็บได้ประมาณเกือบเต็มถังสีนะครับ ไป ได้เวลากลับบ้านกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปทำเมนูอร่อยๆกินดีกว่าครับ หลังจากที่เราได้เห็ดมาแล้วนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกครับ ล้างครับ ล้างเอาเศษทรายเศษดินออกให้หมดๆนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวอันบานนี่ผมว่าจะเอาแป๋งแกงเห็ดไข่ห่านครับ ส่วนนี่ครับ อันที่เป็นไข่นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวว่าจะเอาผัดน้ำมันหอยนะครับ เราคอยติดตามนะครับ เอามาเริ่มเมนูแรกกันเลยครับ นะครับ เมนูแรกครับ แกงเห็ดไข่ห่านครับ นี่ครับ ตั้งหม้อครับ ตุ๊บจะไคร้ใส่หัวนึ่งครับ นี่ครับ มาดูเครื่องครับ เครื่องแกงก็มีกระเทียมครับ หอมแดง พริกขี้หนูสดครับ แล้วก็กะปิครับ เอาตำกันเลยครับ น้ำเดือดครับ ตักพริกใส่เลยครับ ล้างครกเหียหน่อยครับ น้ำเดือดแล้วครับ นี่ครับ เห็ดครับ เอามือบิดเป็นชิ้นพอคำนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ บ่ต้องใส่น้ำนักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในเห็ดมันตึงออกมานะครับ มาเตรียมแหมเมนูนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาเห็ดไข่ห่านตี้เป๋นไข่ๆ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาผัดน้ำมันหอยนะครับ มาครับ ตุ๊บกระเทียมกับพริกเลยครับ เห็ดไข่ห่านของเฮาเริ่มสุกแล้วครับ ครับ ปรุงรสหน่อยนึ่งครับ เกลือครับ แล้วก็ ครับ ผงชูรสครับ สักหน่อยนึ่งครับ คนหื้อเข้ากั๋นครับ ครับ ปิดท้ายครับ นี่ครับ ใบชะพลูนะครับ หรือกำเมืองฮ้องผักแคเนี่ยนะครับ เอาใส่ไปครับ นี่ถ้าใผบ่ชอบกิ๋นก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูแรกของเฮาครับ ครับ เริ่มเมนูตี้สองกั๋นเลยครับ นี่ครับ เอากระเทียมกับพริกตี้ตุ๊บเมื่อกี้นะครับ ใส่กระทะเลยครับ เห็ดไข่ห่านครับ ใส่ลงไปเลยครับ ปรุงรสเลยครับ ซีอิ๊วครับ น้ำมันหอยครับ น้ำตาลครับ นิดนึงครับ เติมน้ำนิดนึงครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็ดไข่ห่านผัดน้ำมันหอยของเฮาครับ เดี๋ยวเฮาไปตักใส่จานใส่ถ้วยกั๋นดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วครับ สองเมนูเด็ดจากเห็ดไข่ห่านของเฮาครับ โอ้ ผัดนี่ลืมครับ โรยพริกไทยสักนิดนึงครับ หอมครับ นี่ครับ อันนี้ก็แก๋งเห็ดไข่ห่านครับ นี่แก๋งเห็ดไข่ห่านบ้านเฮาเนี่ยนะครับ เมนูต๋ามฤดูกาลครับ น่ากิ๋นก่อครับ วันนี้นะครับ เมนูเด็ดๆ จากเห็ดไข่ห่านของผม เป๋นใดพ่องครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ